สวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันกับช่องแม่เก๋เกษตรบ้านสวนคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง พามาเก็บไข่ไก่เนาะค่ะ รอบตอนเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหยังคือได้เก็บรอบตอนเที่ยง เพราะว่าไก่จิกกินไข่เจ้าของค่ะ ก็เลยได้ออกมาเก็บไข่เนาะค่ะ ตอนนี้พ่อบ้านก็เอางัวออกไปยังบ่ทันได้กลับมาเนาะค่ะ กะหน้าที่ของแม่เก๋ก็ต้องเข้ามาเก็บไข่ก่อนเนาะค่ะ ก่อนที่พ่อบ้านมันสิมา เบิ่งเบิ่งนั่นพี่น้องคะ ไข่ฮ้อนกันทางเขา ไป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  เห็นเด้อ เดี๋ยวไข่แตกไปเด้อ ไปไป บ่ย่างเด้บัด เห็นคนมาก็สิหมอบเด้อบัดนี้ เข้าไป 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 เร็ว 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 โอ้ น้ำนี่ต้องสาง เบิ่ง นำเข้ามาเลย จิกเข้าได้บัดนี้ จิกตีนเข้าได้บัดนี้ เอ้า ตายบ่ เบิ่งค่ะ หมอบอยู่ก็มี เออ โอ้ โอ้ย หัวตำมันนี่บัดนี้ ตำหลายก็ได้ เบิ่งขอในไข่นั่น เอาไว้กับพากันจิก อย่าจิกตีนคน ตีนคนเลยนี่ โอ้ยหนัว เบิ่งดูล่ะ นี่ละเตะเอาจักว่าเด้อ มาจิกตีนคนนี่ ขอ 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 ไข่ไหม นี่ ข้างล่างสิก็มี เก็บออกซะก่อน ไข่หน่วยใหญ่ละค่ะ ไข่หน่วยใหญ่แล้ว เบิดละ ว้าย จิกเฮา บ่ให้ตัวนี้ บ่ให้ จิกเฮาเสย ออกมาก่อน เย่ บ่ให้ยังได้สิเก็บไข่ละ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวจังมานี่ใหม่ จังมาฟักใหม่ ออกไข่ให้ใหม่เด้อบัดนี้เด้อ ไปเบิ่งตัวนี้ เบิดแล้ว เด้อ ข้างล่างเห็นไหม ไปก่อนบาดนี้ นี่ ได้เต็มกะคุบาดนี้ จิกเข้าแล้วบาดนี้ ไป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  ขี้ไก่กะรอพ่อบ้านเนาะค่ะ มาล้าง เอาว่าแม่นโดดออกเบิดละตินั่น ปิดไว้ เดี๋ยวรอบบ่ายเก็บใหม่เนาะค่ะ รอบบ่ายก็ยามมื้อแลงก็ให้พ่อบ้านเขามาเบิ่งอีกเทื่อนึง ตอนนี้เนาะค่ะ ก็สั่งไก่ชุดใหม่ไปแล้วเนาะค่ะ ก็ประมาณพฤษภาเพิ่นจั่งจะมาส่งให้ เพราะว่าช่วงเมษานี่เพิ่นก็บ่ทันได้มีการปล่อยไก่ออกมาเนาะค่ะ เพราะว่า ออกไปก่อน ออกไปก่อน ปิดไปแล้ว ฟาร์มที่แม่เก๋สั่งมาเนาะค่ะ เจ้าที่สั่งมารอบที่ผ่านมานี่ก็ไก่เพิ่นเนาะค่ะ ก็สั่งไปใหม่อีกรอบนี้ก็สั่งจำนวน 200 ตัวค่ะ แต่ช่วงเมษาเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีการปล่อยไก่ออกมาให้เฮา เพราะว่าไก่ก็บ่ทันได้สมบูรณ์ แล้วก็เป็นช่วงอากาศร้อนนำเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่แนะนำเนาะค่ะ ช่วงเมษาเพิ่นจะเอาไก่มาให้อีกเทื่อก็คงจะเป็นพฤษภาค่ะ ให้มันหวิดเดือนร้อนไปซะก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มีคอกรองรับแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็คือจะเอามาไว้อยู่คอกเป็ดนี่ คอกนี้เลยก็จะแอ้มทั้งข้างใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนคอกเป็ดเนาะค่ะ เพิ่นจะมาส่งให้วันที่บ่ 4 ก็ 5 เนาะค่ะ เพิ่นนัดส่งเป็ดกัน สั่งมาอีก 100 โตค่ะ พุ้น พื้นที่ใหม่อยู่ใกล้น้ำ พอได้ว่าให้เป็ดลงเล่นน้ำเนาะค่ะ มีทางลงพร้อม พ่อบ้านเพิ่นก็เฮ็ดไว้เนาะค่ะ ก็ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ดีเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ก็คงจะได้เฮ็ด หรือว่าอาจจะเป็นมื้ออื่น มื้อนี้หรือมื้ออื่น ภายในสองมื้อนี้แหละค่ะ ต้องเตรียมพื้นที่ให้มันเสร็จเนาะค่ะ ห้องน้ำ ส่วนไข่เป็ดเนาะค่ะ เพราะว่ามันเก็บไปแล้วมื้อเช้านี่ก็ไข่ครบทุกตัว 20 ตัว ตอนนี้ไข่ไก่มาเก็บออกรอบแรกก็ยังบ่ทันได้นับเนาะค่ะ ก็คงจะบ่ขาดมื้อละแผง เพราะว่ามันมีอยู่ 40 ตัวค่ะพี่น้อง เปลี่ยนอาชีพค่ะ ปีนี้เศรษฐกิจย่ำแย่เนาะค่ะ บ่ว่าอิหยังกะอย่า อย่างน้อยๆ เฮาบ่ได้ซื้อก็กินไข่เป็ดไข่ไก่เนาะค่ะ ลูกเต้ากินได้ อันสิ่งที่มันซื้อมันก็มีอยู่แล้วล่ะค่ะ ค่าใช้จ่าย เศรษฐกิจปีนี้รู้สึกว่าลงทุนหยังก็ต้องระมัดระวังค่ะพี่น้องค่ะ ย่ำแย่ บ่ว่าสิราคาอิหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะ เกษตรกรคนบ้านเฮา ปลูกมันก็มันราคาตก ราคาบ่ดีเนาะค่ะ ส่วนเลี้ยงงัวก็ราคาตกมานี่บ่แม่น 2-3 ปีแล้วค่ะ แต่ก็เฮาก็สู้คือเก่าล่ะค่ะ เลือดเกษตรกรเฮามันแฮงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สู้มาแล้ว อาชีพพ่ออาชีพแม่เฮาเฮ็ดมาเลี้ยงมาก็สิทิ้งเลยหรือว่าสิบ่เฮ็ดเลยก็บ่แม่นค่ะ เฮาก็ต้องเฮ็ดไปสืบต่อกันไปเนาะค่ะ จั่งของแม่เก๋เนาะค่ะ ก็เลี้ยงงัวมา มันบ่ได้ราคา แต่เฮาก็ยังคงต้องเลี้ยงไว้อยู่คือเก่าเนาะค่ะ รักษาสถานภาพของครอบครัวไว้ก็คือเป็นเลี้ยงงัวนี่แหละค่ะ มีอาชีพเป็นของเจ้าของเนาะค่ะ ก็เว้าซะง่ายๆ เลี้ยงงัวมันก็บ่ได้ลงทุนอีก ถึงมันสิเป็นขาดทุนในช่วงที่ราคามันลง แต่เฮาก็มองในแง่บวกเนาะค่ะ ว่าเฮาบ่ได้ลงทุน คือเฮ็ดไร่เนาะค่ะ อันส่วนหมู่เพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดไร่เพิ่นขายได้เพิ่นก็เอามาลงทุนคือเก่า ส่วนเฮาขาดทุนน่ะ มันขาดทุนแน่นอนล่ะค่ะ เพราะว่ายิ่งราคางัวบ่มีการขยับขึ้นให้เฮาเลย ภายในระยะเวลา 2 ปี 3 ปีที่เฮาซื้องัวมา เพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เฮาซื้องัวราคาแพงค่ะ มาเจอวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ ราคาก็ยิ่งตกต่ำลงไป เฮ็ดหยังบ่ได้ก็คือต้องเลี้ยงไว้คือเก่าล่ะค่ะ ขายออกไปแหน่นิดหน่อยเนาะค่ะ ส่วนอาชีพใหม่เฮาก็คือเฮ็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดขึ้นมาเสริมเนาะค่ะ อาชีพรายได้ก็เข้ามาได้ทุกมื้อ หันหาเอาค่ะพี่น้องค่ะ เศรษฐกิจรู้สึกว่าย่ำแย่แฮง ยิ่งเพิ่นทำนายมาก็แฮงเป็นตาย้านเนาะค่ะ เงินบ่มีราคา เงินบ่มีค่า อย่างน้อยๆ เฮาก็คงจะบ่อดตายเนาะค่ะพี่น้อง เกษตรกรบ้านเฮามีข้าวมีน้ำไว้กิน เฮามีพื้นที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา อย่างน้อยๆ ก็บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำเด้ค่ะ พี่น้องบ้านเฮา มีหยังก็กินกับอันนั้น มีแจ่วก็กินกับแจ่ว มีปลาแดกก็กินกับปลาแดกไปค่ะพี่น้อง สู้ๆ กันไปเนาะค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้เชื่อว่าเป็นกันทุกคนนั่นล่ะค่ะ เจอเนาะค่ะ บ่เจอแบบใดก็ต้องเจอแบบหนึ่ง เฮ็ดไร่ก็เจอกับราคาที่มันบ่สมกับสิ่งที่เฮาลงทุนไป เลี้ยงงัวราคาก็ตกต่ำ บ่สมกับสิ่งที่เฮาซื้อมาเลี้ยงเนาะค่ะ แต่อย่างน้อยๆ ก็เลี้ยงแม่มันไว้ เอาลูกมันไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มีแต่คำว่าสู้อย่างเดียวนั่นล่ะค่ะ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ แต่ก็การลงทุนเฮาก็ต้องคิดหลายๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยิ่งตอนนี้แม่เก๋ก็เปลี่ยนเนาะค่ะ เปลี่ยนจากการเลี้ยงงัวมาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเสริมขึ้นมา จำนวนก็ลงทุนก้อนหนึ่งพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ เฮาสิเอา กินแต่เงินเบี้ยเก่ามันก็เบิดไปนำเนาะค่ะ เฮาก็ต้องหาแนวเฮ็ดแนวทำ เพื่อได้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละมื้อ ค่าใช้จ่ายนี่ก็มีอยู่ซุเดือนพี่น้องค่ะ บ่ว่าแต่เฮือนใดบ้านใดเนาะค่ะ สิ้นปีมา ตกเดือนมามีแต่แนวจ่ายค่ะ อยู่บ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าฌาปนกิจ เชื่อว่าหลายๆ บ้านก็คงจะเป็นคือกันพี่น้อง นี่เพิ่นกู้มันออกแล้ว เพิ่นก็รอเวลาจะปลูกเนาะค่ะ รอฝนอีกจักรอบหนึ่ง เพิ่นก็พากันไถเตรียมดินไว้แล้ว เพิ่นมีพื้นที่เฮ็ดไร่ เพิ่นก็เฮ็ดไร่เนาะค่ะ ส่วนแม่เก๋ก็มีพื้นที่บ่หลาย มีพื้นที่จำกัด ก็เลี้ยงสัตว์ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงงัวนี่แหละค่ะ ส่วนพื้นที่ที่เฮาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำก็มีอยู่เนาะค่ะ ก็เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำไว้ถ้ากินถ้าอยาก งัวหมู่นี้ก็แม่เก๋ไปไล่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ เป็นงัวพ่อสาลี เอาไปล่ามไว้คนละหม่องเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมีงานไปหรือว่ามีธุระสิไป ก็เลยเอางัวเข้าเว็น เอาเข้าตะเว็นเลยเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นมันสิยาก ส่วนพ่อบ้านก็คุยกันบางหนึ่งเนาะค่ะ ว่าก็กำลังไล่งัวกลับเข้ามาเนาะค่ะ นี่ก็คือฝุ่นที่กอกออกไว้ เอาไว้ด้านหน้าคอกเลยเนาะค่ะ กอกออกไว้เรื่อยๆ เบิ่งพื้นที่ ฝุ่นตอนนี้ก็เหลือบ่หลายแล้วเนาะค่ะ เอาออกเรื่อยๆ อากาศร้อนๆ แบบนี้ฝุ่นก็สิผุดีแน่ เขียวดีเนาะค่ะ ก็เอาไปใส่ไร่ใส่นา ตอนนี้เนาะค่ะ หญ้าที่แม่เก๋ปลูกไว้ในหมู่บ้านก็เริ่มเกิดแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ฝากพี่น้องเนาะค่ะ กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน กดไลค์กดแชร์ สิมาอัปเดตเหตุการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าตอนนี้แม่เก๋เฮ็ดหยังอยู่แล้วเนาะค่ะ ไปจั่งใดแน่ เลี้ยงงัวขาดทุนหลายปานนี้ มีแนวเฮ็ดบ่เนาะค่ะ แม่เก๋ก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอด จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามไว้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่เก๋ไว้นำแน่ค่ะ ถึงจะบ่ค่อยมีเวลามาลงคลิปปานใด แต่ก็สิพยายามเนาะค่ะ ที่สิหาคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะค่ะ มิดซีดีบ่ทันได้มาเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็คงจะมาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่เก๋ก็คงจะขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อน พาออกมาเบิ่งตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบใดแน่แล้วเนาะค่ะ ผันแปรไปทางใด เฮ็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เฮ็ดคอกเป็ดเพิ่มขึ้นมากะใกล้จะเสร็จแล้ว เป็ดจะมาส่งเพิ่ม เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ มื้อที่เพิ่นมาเอาเป็ดลงให้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ